สวัสดีครับผมเช้าวันอาทิตย์ ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก็เหมือนเดิมผมเจอผมช่างกอบนะชลบุรีก็วันนี้ก็งานบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับคิวแรกก็อยู่ที่บางชันนะบางชันของสามวานี่ครับผมตัวนี้ก็เป็น Vios ตัว J นะปี 2009 นะครับ วันนี้ก็มาแก้ไขเดินระบบให้นะครับกระจกมองข้างขวานะครับถูกเปลี่ยนออกแต่ ไม่มีพับไฟฟ้ามาแล้วก็สวิตช์ตัวนี้ รู้สึกว่าจะเสียด้วยนะครับ วันนี้ก็มีการทำ พับไฟฟ้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ครับผมปี 2009 นะตัว J ก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับข้างขวาก็ใส่มอเตอร์ชุดมอเตอร์เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไม่ทำพับออโต้นะครับ สวิตช์ก็ control ได้ปกติแล้วนะ ของเก่ามันเสียนะครับ ปรับเลนกระจก ก็ใช้งานได้แล้ว ข้างซ้ายนะครับ โอเค ตอนนี้รถเอาไปทำสีมาเกิดอุบัติเหตุนะไปทำสีมาเดินโดนรื้อชุดสายไฟออกหมดนะครับ ชุดสายไฟที่เดินมาก่อนหน้านะ ผมก็เดินกลับเข้าไปใหม่แล้วก็เปลี่ยน มอเตอร์ ชุดมอเตอร์ขวาเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับผมคิว แรกสำหรับเช้าวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับผม โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยดีนะครับ สนใจก็ติดต่อได้เหมือนเดิมผมช่างกอบนะมาบริการด้วยตัวเองนะครับ โอเคก็เรียบร้อยขอบคุณครับ